หวัดดีนะครับผมวันนี้ก็มาอีกคลิปหนึ่งนะครับ คือวันนี้จะพามาดูการต่อสายแบบของเดิมนะครับนี่นะ ก็เป็นสายกดไว้ก่อนแบบนี้นะครับ ผมก็จะต่อแบบนี้เนาะ ไอตัวนี้เนี่ยก็ไปที่ด้านหลังนะครับด้านหลังก็คือปั๊มเบรกหลังนั่นแหละนะ เนี่ยต่อสายเบรกเดิมปกติมันจะยาวไม่เท่าไหร่นะอันนี้ยาว อยู่37นิ้วนะครับยาว37นิ้วมันก็ไม่พออยู่ดีนะครับเพราะว่ามันต้องใช้ยาวประมาณ80 ถึง 90 นิ้วนะครับมันถึงจะพอดีนะแต่ทีนี้เนี่ยผมก็ทำการต่อแบบนี้เนาะเนี่ยก็ทำการ ทำเกลียวตัวนี้นะครับ ตัวนี้เอามาจากไหน นี่นะ มาจากไหนนะครับคือก็สั่งมาซื้อมาเนี่ยเป็นอลูมิเนียม แท่งนะครับ ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมแท่งมันเป็นเหลี่ยมก็มีนะครับเป็นเหลี่ยมก็มีเป็นแท่งก็มีเป็นแท่งธรรมดาก็มีแต่ว่าผมไปเจอตัวนี้ก่อนผมก็เลยเอาตัวนี้มาตัวเหลี่ยมผมเลยไม่ได้เอามาน่าเสียดายนะครับก็เลยไม่เป็นไรนะครับก็ใช้ได้เหมือนกัน อันนี้ผมก็เอามารูในเนี่ย8 มิลนะครับ8 มิลแต่ทีนี้เนี่ยเราก็ เอามาตาบเกลียวเป็น เบอร์10 มิลนะครับ M10 1.25 นะครับนะเบอร์มันนะ เบอร์ M10 1.25 นะครับแล้วก็ความกว้างเนี่ยก็ แล้วแต่ทุกท่านจะกำหนดเอานะครับผมก็เอาไว้สั้นๆเพราะว่าให้หัวน็อตมันชนให้ ไอตัวน็อตมันชนกันพอดีนะครับผมนี่นะแบบนี้แหละนะ นี่ถ่ายให้ดูนะครับ ได้แต่บอกว่ามันเป็นการต่อสายเดี๋ยวไม่เข้าใจว่าต่อยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวต่อแล้วนะ เนี่ย เราจะบอกอีกทีหนึ่ง เนี่ยตัวต่อแล้วเนี่ยก็เป็นแบบนี้นะ คือตัวนี้เนี่ยมันสายของเดิมเนี่ยมันยาวไม่พอนะครับของเดิมเนี่ยยาวเต็มที่เลยนะ ประมาณ เท่าไหร่ไม่น่าเกิน70 ไม่ถึง80นิ้วนะครับมันไม่ถึงนะครับมันตึงไปอันนี้ผมก็เลย ทำเผื่อเป็นของ เป็นของที่เบรกไว้ด้านหลังนะจะยาวหน่อยตัวนี้ก็ประมาณยาวประมาณ90นิ้ว90กว่านิ้วได้นะครับประมาณ95นิ้วได้นี่นะยาว อันนี้เอาไว้ด้านท้ายนะ ตัวที่มันหักบ่อยก็ตรงคอนี่แหละถ้าเป็นสายแต่งนะครับ สายมันยาวมันกล้องไม่เห็นนี่ ก็ดูแต่หัวก็พออันนี้เป็นของเดิมเอาไว้ด้านหลังนะครับเอาไว้ตรงปั๊มเบรกนะเนี่ยเป็นสายยาง ยาว37นิ้วนะครับอันนี้ผมต่อแบบนี้นะ เนี่ยก็ต่อแบบนี้แหละนี่นะ ก็ ใช้น็อตแหวนเนี่ยเป็นแหวนยาง นะครับแหวนยางด้านใน เป็นแหวนทั่วไปแหละเป็นแหวนน้ำมันรุ่นใหม่ที่เป็นมียางด้านในนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นแท่งอลูมิเนียมที่ตับเกลียวแล้วก็ตัวน็อตเนี่ยมันจะชนกันพอดีนะครับผม นี้เอาไว้ด้านบนนะครับอันนี้ไว้ด้านบนไม่เป็นไรนะครับผม นะมันหาได้เท่านี้นะครับความยาวแต่ว่าถ้าหากใครอยากได้แบบสายแบบเนี้ยสายแบบนี้อย่างเดียวเลยเนี่ย ก็ได้เหมือนกันครับลองทำดูนะครับมันมีขายนะครับ อันนี้ยาว37 นิ้วมันจะมีอีกตัวหนึ่งยาว40 นิ้วนี่แหละ42 นิ้วนี่แหละนะครับน่าจะพอไหวนะฮะแต่ของผมมีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับใช้ของเดิมให้หมดก่อนนะครับผม วิธีต่อก็แบบนี้เลยนะแปะแบบนี้เลย นี่ แล้วก็ขันน็อตเข้าไปนะครับผมไม่มีอะไรนะครับวิธีต่อเนี่ยนะแบบเนี้ยนะครับ ไม่ใช่เอากรรไกรมาตัดแล้วก็ตัวต่อนะไม่ใช่นะครับอันนี้คือต่อแบบนี้นะครับต่อแบบนี้นะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็สั้นๆนะไม่มีอะไรมากขอบคุณ ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ช่วงนี้อาจจะไม่ได้รับงาน อะไรเข้ามาทำนะเพราะว่าตัวผมเองไม่ค่อยว่างนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมคลิป ทุกคลิปด้วยนะครับผมขอบคุณโอเคนะครับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายนะครับขอบคุณนะครับผม